โอ้โห โตเลยไหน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 
อึ่งข้างลาย
อืมคือตาดี
ตัวหนึ่งใช่ละอืม ฝากกันหน่อย ตัวแบบงามเลย เนี่ยแต่รุ่นนี้แน่เนาะ อู้ออกจากหูตัวนี้มันก็ออกจากหูนี่
มาจนปานนี้ละ
สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ <laughs> มื้อนี้กะว่าสิพาพี่พี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮามาหาอึ่งแล้วก็มาแบบโอ้โห
อุ้ยออกไป
ระยะทางแบบไกลจากบ้านเฮานี่ ประมาณแฮะร้อยกิโลได้ครับ มาเขตอำเออ วังยายทองเนาะน่าจะขึ้นเขตจังหวัดนครราชสีมาครับเขตเนี่ย
แกจะฟังเสียง
เลยมาจากอำเภอเทพสถิตเฮานะครับเนาะมื้อนี้เฮาก็กลับมาเอ้ยเฮากลับมากับทีมงานหลายคนกันเลยครับนี่มื้อนี้แมงน้อยก็มาครับ
สวัสดีจ้า
ไอ้น้อยครับ
สวัสดีครับ
พี่ใหญ่นำทีม
พู นนาลูกจ้างอิสระ
สวัสดีครับ
บ่าวเพียวอยู่ไกลเหมือนครับ บุญบ่าวบอย
เพื่อนโอ้ยเอกขาก่อน
<laughs> น้องอึ้งนี่เฮาบ่ฮู้เลยครับเพราะว่าเขตนี่นี่เฮาบ่เคยมาเลยแต่ว่าถามบ้านเขาเจ้าเพิ่นบอกว่าเข้าไปทางนี้ละเฮาก็สิลองเข้าไปทางนี้เบิ่งว่าสิมีบวกอึ้งสิมีหม่องจับอึ้งบ่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคอยไปลุ้นน้ำกันอีกเทื่อนึง อยู่กับบวกครับ ครับเขตนี้สิเป็นกังหันลมแนมเห็นบ่พี่น้องใกล้ๆพูน เอาครับคำแล้วพี่น้อง สิเป็นอึ้งข่างร้ายเนาะพี่น้องเนาะอึ้งเผานี่สีบ่ บ่ทันได้ยินเสียงห้องครับห้องกับห้องบ่หลายหลายอีกตัวนึงเดี๋ยวแป๊บนึงอืม
น้ำมันใส่ป้าหกแกะ
อึ้งข่างร้ายก็เอาครับมาไก่เฮา โอ้พี่น้องครับอีกตัวนึง เดี๋ยวละตัวนึงอยู่นี่ <laughs> นี่นี่ อึ่งข้างราย หากันไปเรื่อยๆครับลังหาดึกๆลังหามีเสียงอึ่งห้องแต่ว่าเขาก็สิขี่รถ ไอหาเสียงไปเรื่อยๆที่กันครับ <laughs> อีกตัวหนึ่งพี่น้องคนหลายหลายครับแต่ว่าเขาเจ้ามันอยู่ทางนอกเนาะ มันบ่ทันเข้ามาทางใน โอ้มันนี่ออกสามตัวเลย
ไหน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 
อึ่งข้างลาย
อืมคือตาดีแท้ อืม
โอ้ อีกตัวหนึ่งใช่ละ
มีอีกมีอีก
อืม เอาครับเล่มไปเรื่อยๆตัวหนึ่งพี่น้อง หลายอยู่ครับแต่มันส่องยากมันหกเนาะ นี่ อีกข้างลายอยากตัวนึงอยู่
ดูฝ่าพี่น้องเลย
เป็นฟ้าใช่ละ
ตาต้องดีเติบ ไหนล่ะ
นี่นี่
โอ้โอ้ตากล้องก็เดินตามไม่ทันมาเด้อ มับ เอ้า น่า สองสองโอ้ลกคักพี่น้อง
สองตัว นี่นี่เอาตัวนี้ก่อน นี่ นี่ เอาพุ่นดิ พุ่นดิไปละ
หมานบ่บ่บอย โอ้บ่บอยตาดีเด้อพี่น้อง
ไปเรื่อยครับหลายอยู่เนี่ยนี่ หกแหน่ ไอ้น้อยทองมาเห็นอีกสองตัวอยู่เฉยเลย เดี๋ยวเพิ่มแสงไฟจะเข้ากัน โอ้ โอ้นี่นี่ เก็บก็เห็น
ไหน จ๊ะเอ๋
แล้วโอ้โหตัวนี้ แม่ไข่ นี่อีกตัวหนึ่งที่ เออใช่ละ นี่ สองครับมัง กวักกวักกวักดูนะ สอง โอ้ยถ้าแม่นเป็นแปนเนาะ
อู้นี่ดิ
เฮียงกันเลยตัวนี้
อืม
อึ๊บเดี๋ยวตัวนี้ไป นี่สิโดด สองครับ
ไหนล่ะสองสอง
ฝากกันไหม
โอ้ยลกพี่น้องเอ้ย
ตัวบอกกำลังงามเลย
จ๊ะเอ๋
เนี่ยได้รุ่นนี้แม่เนาะ ไม่ดี ไปแล้วครับ
ใส่ล่ะ
นี่ก็นี่ ครับ นี่ฝากกันมาส่วนมากเขาก็สิถ่ายหม่องใดมีสองตัวสามตัวไว้จังพี่น้องหม่องละตัวบางทีเขาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะบ่ได้ถ่ายเบิ่งทุกตัวครับ โอ้นี่พี่น้อง ตัวเดียวกับถ่ายครับบ่มีหม่องใดออกเป็นคู่เลย <laughs> จากไข่ให้แมงเมาดอกนี่ไข่ละเนาะ คนแรกไหม ครับ ย่างไปย่างมาย่างมาหอดทางรถ <laughs> บ่ได้อยู่ ไปละ
เตรียมดีไหนล่ะ
อู้ออกจากหูตัวนี้มันก็ออกจากหูนี่ สองตัว อู้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวตัวนี้ปล่อยซะนี่เนาะน้อยพด อ่ะ แต่ตัวนี้ได้อยู่นี่ งาม อึ่งเผาครับอึ่งเผาห้องฉันโขกพี่น้อง ครับ ได้วนกลับมาหาจับอึ่งไอ้ ขางหลายอีกครับพี่น้องอึ่งเผาบ่ทันมีห้องหลายครับเดี๋ยวต้องถามเบิ่งอีกดึกๆอีกเทื่อนึงเนาะ
ได้ตัวเดียว
ให้เขาเจ้าเข้าบ้าน เพราะไอ้เงียบๆคนก่อนเดี๋ยวเราจังไปหาเราเบิ่งอึ่งเผา บับ โอ้เล็มไปเรื่อยๆพี่น้อง ใส่ใบไม้ครับตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ นี่ตัวนึงครับ ได้อึ่งเผาวันนี้พี่น้องอยู่ทั้งโคกอ่ะ ตัวผู้ตัวแม่ตัวผู้ ครับพี่น้องกะมาถึงช่วงสรุปผลงานเขาแล้วเนาะเพราะว่า อึ่งขางร้ายอึ่งตาเขาเนี่ยกะ สิเขาหู้แล้วครับประมาณที่หาทุ่มนะครับ พออึ่งเผากะออกแบบออกบ่พอน้ำออกน้อยๆเนาะวันนี้เขากะสิกลับบ้านแล้วล่ะครับ กะสิได้กันคนละประมาณนี้แหละพี่น้องบ่น่าจะขาดผู้ละสองสามโลหรอกครับพอได้อยู่ได้กินอยู่ <laughs> กะมาไกลเนาะมื้อนี้ มาถึงว่าขามจังหวัดเลยก็ว่าได้
แก้มือใหม่เนาะ
เดี๋ยวคอยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแก้มือใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง
แกมือไม่เอา
มันอยู่ไกลเฮากับบ่ค่อยฮู้บวกอึ้งปานใดเนาะพี่น้องเนาะเอาครับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็จังใดก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เรื่องของเบาเพียว
เราก็มาเบิ่งผลงานรวมเนาะพี่น้องเนาะเนาะเฮ้เบิ่งอยู่บ้านอีกครับ ก็สิได้ประมาณนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ
มาน้อยๆวันนี้
ได้อึ่งเผาสองตัว เอาครับ ยังได้กั พร้อมในคลิปหน้าพุ่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย รอบต่อไปจะไปทางไหนก็ฝาก กดติดตามไว้เด้อจ้ะ ต้องมีรอบแก้มือแน่นอน